จัดรถกระบะ สี่ ประตูตัวยกสูงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเป็นสายแบรนด์หลักกันเลย สาย Toyota Hilux Revo ตัว Double Cab เครื่อง สองจุดสี่ E Plus ตัว Prerunner คันนี้ ได้เกียร์ออโต้ด้วยปี สองพันสิบเก้า ตัวรองท็อปสภาพสวยๆ ที่สำคัญเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ ใครที่ต้องการตัวนี้บอกได้เลยได้สีดำโทนเข้ม หายากนานทีจะมีเข้ามาได้ชมหน้าหล่อๆ หน้า Rocco ใครสนใจนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันสนใจคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้แป๊บก็อยู่กันที่เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บมาทั้งทีต้องจัดรถสวยๆหล่อๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะสี่ประตูตัวยกสูงแบรนด์หลักสาย Toyota Hilux Revo เข้ามาอีกหนึ่งคันน้องโทนเข้มสีดำดุดันโดนใจใครๆนะ มาชมคลิปนี้ได้เลย ตัวนี้ได้โฉมหน้า Rocco ด้วยที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ตัวยกสูง ใช้งานได้ง่ายสภาพสวยๆ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้น คุ้มสุดคุ้มแน่นอนได้ตัวนี้ไปประหยัดงบไปเยอะเลยสำหรับใครที่กำลังหาตัวสี่ประตูเป็นรถครอบครัวเป็นสายกระบะสายบรรทุกได้ด้วยนะ มาจัดตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายใน สวยโดนใจใครหลายๆ คนก็ชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นสายแบรนด์หลักที่ใครๆหลายคนตามหากันมากเลย ได้สีดำโทนเข้ม หน้า Rocco หน้าหล่อที่ใครๆตามหา ตัวนี้เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูตัว Prerunner เกียร์ออโต้ที่สำคัญได้ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ E Plus ด้วย เดี๋ยวเรามาชมสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายใน ว่าจะสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าเพียงใดอ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้ได้กระจังหน้าแบบ Rocco หน้าหล่อโฉมหน้า เรียกได้ว่าเป็นคาดด้วยโครเมียม สีดำสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยคิ้วสีดำ สวยๆเลยตัวนี้นะคะ มีช่องระบายความร้อนให้ดีด้วยตัวนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี มีมาให้เป็นไฟหน้าลูกแก้วส่องสว่างได้ไกล และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าคาดด้วยคิ้วโครเมียมสวยหล่อแน่นอน ตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวแบบว่าเป็นโฉมหน้าที่หล่อมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ไฟหน้าต่างๆ ใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวซ้ายขวานะคะ สวยหล่อโดนใจแน่นอนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมาชมในส่วนของสภาพด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ตัวน้องสีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ตัวเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวนี้ นี่เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้สีดำเดิมๆนะคะ เคาะฟังสี นี่เบาบางมากๆเลยตัวนี้นะคะ ไม่มีเก็บงานมานะคะ สวยๆกิ๊บๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนตัวนี้ ได้ล้อใหญ่ยางปีใหม่ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงาน เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะคะ เป็นยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ตัวขอบยาง สิบแปด และที่สำคัญได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้แล้วด้วยนะคะ สัปดาห์ที่ สิบเก้า เป็นตัวยางปี ยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ ล้อนี่ ตัวหยอกดอกยางหนาๆ เน้นๆ แบบนี้เลย ตัวนี้สวยงามมากเป็นเครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะคะ ตัวนี้ตัว E Plus ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างคาดด้วยโครเมียมนี่ สวยๆ แบบนี้เลย คิ้วกันศาสตร์ก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยทั้ง สี่ บานประตู ตัวนี้กระจกด้านหน้านะคะ ออกจากศูนย์โตโยต้ากันไปเลยนะจ๊ะ ใครถามหาตัวกระบะสี่ประตูตัวนี้ใช้งานได้ง่าย ที่สำคัญลูกค้าเนี่ยถามหากันมาเยอะวันนี้จัดมาให้แล้วรีบมาจับมาจองกันได้เลยลูกค้าจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น บันไดข้างซ้ายขวามีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้นี่กระจกด้านหน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ก็เป็นกระจกเดิมๆจากศูนย์กันไปเลย เบ้ามือจับโครเมียม มาพร้อมตัวกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เปิดปิดได้สะดวกสบายอ่ะเดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยตัวนี้เม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายทุกจุดลูกค้า เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ตัวนี้คาดด้วยสี bronze silver สวยๆหุ้มด้วยเบาะหนังตรงนี้นะคะ ด้านข้างประตูปรับไฟฟ้าได้เลย มาดูความสวยเดิมของตัวรถ ตัวนี้นะคะนี่ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใด มาดูอีกด้านบนนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดกันไปเลยจากคุณลูกค้าขาให้เห็นว่าตัวรถของเรา เราเน้นรถสวยสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้และไม่มีรถติดแก๊สมาด้วยจากคุณลูกค้าขาอ่านี่สภาพเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เบ้ามือจับอย่างที่บอกเป็นโครเมียม กระจกเดิมโรงงาน คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบ ตัวด้านหลังก็มีปุ่มล็อกเด็กมาให้ความปลอดภัยมีมาให้ครบครันนะจ๊ะ สวยๆเลยลูกค้า เดี๋ยวให้ดูความเดิมทั้งสี่บานประตูกันไปเลยนะคะ เม็ดอาร์กลมสวยแบบเรียงรายกันแบบทุกจุดเลยลูกค้า นี่ใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มไม่น้อยสภาพสวยได้สีดำด้วย ตัวนี้นะคะ ใช้เชื้อเพลิงนะคะดีเซลแน่นอนนะคะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิดปิดนะคะ ช่องใส่เชื้อเพลิงของเราหรือเติมเชื้อเพลิงตรงนี้เลย ล้อด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นตัวนี้ นี่ได้ยางปีใหม่อย่างที่ป้าบอกนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวน้องเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นตัวยกสูงหรือว่าเป็นตัว prerunner ของเรานั่นเองมีสติกเกอร์ด้านหลังมาให้พร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังรอบๆคันกันก่อนเลย ตัวนี้ด้านหลังของเรานะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติ มีกันชนด้านหลังมาให้เรียบร้อยด้วย และพิเศษของตัว E Plus นะคะของเขาก็จะมีกล้องมองหลังด้านหลังมาให้ด้วย เบ้ามือจับนะคะหรือตัวเปิดปิดด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมสวยหล่อนะคะ อักษรต่างๆ Toyota Hilux Revo อยู่ครบนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น E Plus นะจ๊ะ นี่จะมีสัญลักษณ์ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกดวงที่สามสามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ กรอบไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าว ใส่กิ๊กนี่ดูกันแบบชัดๆกันไปเลย ตัวนี้กันชนด้านหลังเขาตกแต่งมาให้พร้อมแล้วนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย ตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ก็ยังใหม่ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสภาพการใช้งานของเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากๆเลยลูกค้า นี่ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งตัวรถบอกเลยว่าบอดี้สวย เป็นรถที่ใหญ่นะคะ เป็นรถครอบครัวแต่เป็นสายกระบะตัวนี้ยอดฮิตนะคะ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆ สภาพรอบๆคันคือเคาะฟังเสียงเบาบางนะคะนี่ เบาบาง สติกเกอร์ prerunner ติดมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวนี้ล้อหลังก็อย่างที่แป๊บบอกนะจ๊ะ ล้อหลังสวยเดิม ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ตัวขอบยางนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนมาให้ทั้งสี่เส้น ไม่ได้เปลี่ยนมาแค่ล้อเดียวนะ ให้ลูกค้าดูตัวนี้ให้เห็นกันแบบชัดๆทั้งสี่ล้อนะคะ ตัวโครงสร้างรถสวยเดิม เพราะเรามีการตรวจเช็คจากบริษัทกรูอินสเปคชั่นมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คโครงสร้างมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ให้เห็นว่าตัวรถสภาพสวยเดิมนะคะ ได้ ห้า ดาวแน่นอนลูกค้าตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ บันไดด้านขวาก็ติดตั้งมาให้พร้อมนะคะ เบ้ามือจับโครเมียม สีดำสวยๆ แค่ล้างทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมาก กระจกนะคะ เดิมโรงงานจากศูนย์ทั้งสี่บานกันไปเลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบทั้งซ้ายทั้งขวาสี่บานประตู ตัวนี้แผงประตูก็ยังคงสภาพเดิม เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ตัวนี้ก็จะคาดด้วยสีบอลนะ สวยๆ แล้วก็มีตัดด้วยสีดำ piano black นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงสวยๆ ลำโพงซ้ายขวานะคะ ใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้ ในส่วนของตัวน็อตรอบๆนะคะ ก็สวยเดิมตัวนี้ นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คอีกฝั่งกันบ้างลูกค้า ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะจ๊ะรถไม่มีโดนข้างมาเนาะลูกค้าตัวนี้ก็จะมีตัวจับด้านบนมาให้ทั้งสองฝั่งด้านหลังก็มีตะขอไว้แขวนของมาให้พร้อมนะคะใส่เสื้อผ้าด้านหลังแขวนได้เลยนะคะแขวนของได้ตัวนี้ภายในกว้างขวางพื้นพรมต่างๆสวยเดิมอยู่ครบนี่ลูกค้าเบาะตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังของเขาแล้วนะคะเดินได้ด้วยสีแดงสวยๆตัวนี้ก็สามารถ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัววางแขนให้ด้วยวางแก้วน้ำให้ด้วยสะดวกสบายนะคะไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็สามารถวางแขนได้ถ้าสมมุติมีผู้โดยสารนะคะด้านหลังก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยลูกค้า ภายในกว้างนั่งได้ สองถึงสาม ท่านครอบครัวเล็กๆมีสมาชิกประมาณสี่ท่านห้าท่านตัวนี้จัดได้เลยลูกค้าขาสวยงามมากด้านบนนะคะ ฝ้าด้านบนต่างๆสวยเดิมอยู่ครบนะจ๊ะกระจกต่างๆปรับไฟฟ้าใช้งานได้แบบปกติตัวนี้ขึ้นลงก็สามารถยึดเกาะได้แข็งแรงนะคะทั้งซ้ายทั้งขวา ด้านหลังตรงนี้สวยๆงามๆอ่ะปุ่มล็อกเด็กก็มีทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพภายใน ฝั่งคนขับกันบ้างลูกค้า นี่ สวยๆกิ๊บๆอย่างที่บอกกระจกเดิมโรงงานตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อมกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยด้วย ตัวนี้นี่ให้เห็นกันแบบร่องลึกชัดกันไปถึงข้างในตัวนงตัวน็อตต่างๆนะจ๊ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของ แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างเม็ดอาร์คกลมสวย เดิมๆไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะจ๊ะตัวนี้เขาจะให้มาในส่วนของตัวจับนะคะขึ้นลงตัวรถได้สะดวกเพราะว่าตัวรถบอดี้จะสูงนะคะสูงใหญ่ตัวนี้กว้างสภาพสวยเป็นรถแบรนด์หลักที่หลายๆคนนะคะชื่นชอบและอยากจะใช้งานและน้องแป๊บจัดโปรมาให้ราคาแบบโคตรถูกมากราคาสุดพิเศษตัวนี้นะคะเบาะคู่หน้าก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังมาให้พร้อมเดินได้ด้วยสีแดงตัดด้วยเบาะสีดำสวยๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้านะคะตัวนี้ จะได้ในส่วนของกุญแจรีโมทมาให้มาพร้อมกุญแจสำรองมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนิดนึง ตัวนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นที่แป๊บบอกนะคะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสภาพสวยๆเลยลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายเพิ่มลดเสียง คุมโทนโหมดต่างๆได้นะคะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าแล้วก็มีตรงเข่าด้านหน้าด้วยนะคะตัวนี้ พวงมาลัยก็จะตัดด้วยนี่สีบอลสวยๆเลย ตัวแอร์ต่างๆสวยเดิมอยู่ครบนะจ๊ะตัวนี้ได้หน้าจอระบบสัมผัสแล้วด้วยตัวนี้ สามารถรับสายวางสายได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ภายในสภาพสวยตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ปรับระบบแอร์แบบอนาล็อกได้เลยลูกค้าตัวนี้นะคะ มีตัวแปลงไฟนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้ครบนะคะ ตัว Power Outlet ตัวนี้ ตัว สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ เป็นตัวแปลงไฟมาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวามีเก๊ะสำหรับเก็บของมีช่องวางแก้วมาให้พร้อมตัวนี้ก็จะมีตัว Eco Mode นะคะ ตัวประหยัดน้ำมัน Power Mode เร่งสปีดให้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้ใครที่หากระบะสี่ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้มาจัดตัวนี้ได้เลย สภาพสวยพร้อมใช้งานเก๊ะเก็บของนี่ไม่มีรอยแตกนะจ๊ะตัวนี้มีช่องเก็บเหรียญให้ด้วย ตัวนี้จะมีช่อง cool box มาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ มีช่องเก็บเอกสารนะคะ ตัวคู่มือต่างๆก็มีมาให้ครบลูกค้าหน้าเล่มต่างๆ มีมาพร้อมเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้าง ไฟสามารถใช้งานได้ มีช่องใส่แว่นตามาให้พร้อม ตัวบังแดดต่างๆ มีมาให้ครบ นี่ มีในส่วนของกระจกให้ด้วยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า สวยๆ ครบๆ แบบนี้นะ มาจัดตัวนี้ได้เลยลูกค้า ครอบคลุมมากๆ ตัวนี้ใครที่สนใจ มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบอยากจะได้สายโตโยต้าเกียร์ออโต้สี่ประตูมาจัดตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเปิดนะคะ ถังน้ำมัน ห้องเครื่องนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่อง ก่อนอื่นนะแป๊บขออนุญาตนะคะ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ดูกันนิดหน่อย นี่ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย และที่สำคัญนะตัวนี้ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ตัวนี้นะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นี่ตัวหน้าจอ เซตระบบ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องนิ่มนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์หัวใจหลักของเรากันไปเลยตัวนี้ ให้ดูทั้งภายนอกภายในรอบๆคันก็คือสวยงามมากนะคะ ตัวรถบอดี้ของเขาออกมาแบบกว้างขวาง ตัวนี้กระจกหน้าอีกฝั่งหนึ่ง ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างคาดด้วยโครเมียมกับไฟไฟต่างๆ ก็ยังอยู่ครบไม่มีรอยแตกรอยร้าวสัญลักษณ์ด้านข้างต่างๆ มีมาให้ครบนะจ๊ะลูกค้ารถรอบคันนะ สวยเดิม เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ห้องเครื่องสวยเดิมอยู่ครบเปิดได้เลยนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้ นี่ห้องเครื่องไม่ต้องใช้แรงนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเซตด้านหน้านี่ด้วยโช้คด้านหน้าตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องดึงแรงๆนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยตัวนี้ ห้องเครื่องเดิมโรงงานคานหน้าเดิมลูกค้า ดูตัวน็อตนะคะ ซ้ายขวานะคะ มีมาให้ครบตัว R ตัว L นะคะ ตรวจเช็คได้เลย ตัวนี้แผ่นเพจมอกตรวจเช็คได้ลูกค้า รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยๆ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ เครื่องยนต์ดีเซล เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงก็เดิม เม็ดอาร์คกลมสวย ซ้ายขวา เม็ดอาร์คเดิมๆ แผงกันความร้อนมีมาให้พร้อมสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆ ลึกๆเลย ใครที่ตามหาตัวนี้บอกก่อนเลยว่า สภาพเครื่องยนต์เนี่ยคือแรงดีมากตัวนี้นะคะ ก่อนออกรถนะแป๊บมีการนะคะ ดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถมากกว่า สามสิบ รายการ เช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเลยลูกค้าขาใครที่สนใจตัวนี้แป๊บบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ กระบะสี่ประตูตัวยกสูงที่แป๊บพามาชมวันนี้ทั้งภายนอกภายในนะ สภาพสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดนะ บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง ใครที่อยากจะได้คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง สองจุดสี่ E Plus ตัว Prerunner ได้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ด้วย เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นที่สำคัญค่าตัวน้องนะ เปิดมาในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจากคุณลูกค้าค่ะ ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด กับโปรโมชั่นเดือนนี้นะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรียาวๆไปอีก เก้าสิบ วัน มาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับใครที่สนใจตัวน้องน้องแป๊บมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้อีกเพียบสนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ชื่นชอบก็สามารถจับจองเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้เลย คิดถึงรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นึกถึงเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทักเข้ามามาหาเซลล์แป๊บได้เลยนะยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย